สวัสดีครับ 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 วันหยุดวันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ลงคลิปอีกเช่นเคยนะครับ วันหยุดวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ ก็ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ทำอะไรนะครับ ลงคลิปมีพระดีๆมาแบ่งปันนะครับ มีวัตถุมงคล ดีๆมานำเสนอนะครับ เป็น เป็นวัตถุมงคลพระผงก้นย่ามนะครับ พระผงก้นย่ามพิมพ์พระพุทธหลังใบโพนะครับ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ พระผลพระผมพระผงโทษทีพระผงก้นย่ามนะครับ เป็นพิมพ์นี้เลยนะครับ ที่จะนำมานำเสนอนะครับ เป็นพิมพ์นี้เลยนะครับ ที่จะมานำเสนอครับพอดีหรือเจอที่บ้านมากองหนึ่งครับประมาณสักยี่สิบองค์ได้นะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์นี้เลยนะครับ เป็นพระในย่ามนะครับ พิมพ์นางพญาหลังใบโพปีหนึ่งเจ็ดนะครับ เป็นพระในย่ามพิมพ์นางพญาหลังใบโพปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ก็สวยเลยนะครับ สวยเดิมเลย เก็บไว้นี่เก็บไว้ตั้งนานนะครับ บอกแล้วร้านดวงดีไม่เคยทำให้ผิดหวังถ้าเจอเจอเยอะเลยนะครับพระพวกนี้เจอเจอเยอะซื้อซื้อซื้อไว้เยอะนะครับ ซื้อซื้อซื้อไว้เยอะนะครับเนี่ย เป็นพระสมเด็จในย่ามนะครับ พิมพ์นางพญาครับ หลังใบโพนะครับ พิมพ์นางพญาหลังใบโพนะครับ เออแป๊บนะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์นางพญาหลังใบโพนะครับเนี่ยครับ สวยเดิมเลยประกันพระแท้นะครับ เป็นพระพิมพ์นางพญาหลังใบโพนะครับ เป็นพระพิมพ์นางพญาหลังใบโพ หลวงปู่ศรีนะครับ วัดเขาถ้ำบุญนาคครับ จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ พระชุดนี้จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับเดี๋ยวให้ดู พระชุดนี้จะจัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ แบบนะครับ จะแกะออกมาให้อยู่ในถุง แต่ก่อนพระพวกนี้ไม่ได้เล่นหานะครับ เพิ่งมาเล่นหานี่นะครับ เป็นพระนอกสายตา ตาหลังเราเซียนเราอะไรก็ไล่เราแห่ตามเก็บมันเลยครับ พระสวยนะครับ เป็นพระพิมพ์พระพุทธนะครับ ด้านหน้านะครับ แต่ด้านหลังก็จะเป็นพิมพ์ พิมพ์ใบโพธิ์นะครับ
สมุดที่อีจอยมันมันเขียนอะ
เออปล่อยมันให้มัน
ป้าลองฉีกเลย
ฉีกทิ้งไปลูก
ป้าป้าทำเองจอย
อ่ะอ้าวอืมโยนทิ้งไป
อืมมีเยอะเลยเนี่ยเยอะ
นี่ครับ เป็นพระแท้นะครับ จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำนาคนะครับ จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ สมเด็จหลังใบโพธิ์นะครับ
ทำอะไรแม่
ครับ นะครับ จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ก็ตอนถ่ายสตูสวยเหลืองออสเลยเห็นไหมครับแต่ตอนถ่ายจริงเห็นไหมครับก็เป็นเนื้อโซนเดียวกับผมนี่แหละครับ นี่ครับจะเป็นคราบปลวกติดอยู่นะครับ นะครับ พิมพ์มีทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับเป็นคราบปลวกติดแบบธรรมชาตินะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับเป็นคราบปลวกติดแบบธรรมชาติครับความใหญ่กันก็จะต่างกันประมาณนี้ครับ ดูครับนี่ครับมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ ความแตกต่างก็จะต่างกันนี้ครับ เป็นคราบปลวกติดจากธรรมชาตินะครับนี่ครับ นี่ครับ คราบปลวกติดแบบธรรมชาตินะครับ พระผงก้นย่ามพิมพ์นางพญาหลังใบโพนะครับ พระผงก้นย่ามพิมพ์นางพญาหลังใบโพนะครับ เผื่อพี่ๆท่านท่านใดสนใจหรือกำลังตามหาอยู่นะครับ มาได้มาเจอกันได้มาได้เลยนะครับ มีแบ่งประมาณทั้งยี่สิบองค์นะครับมีแบ่งยี่สิบองค์นะครับไม่เยอะนะครับ มีแบ่งอยู่ประมาณยี่สิบองค์นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ ดวงดีรับประกันคุณภาพนะครับพระแท้นะครับ พระแท้นะครับ พระแท้ดวงดียินดีแบ่งปันพระแท้นะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามดวงดีด้วยนะครับที่เมตตาซื้อพระดวงดีนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ นี่ครับ มวลสารก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับแสงแสงมันสะท้อนพอดีบ้านข้างบนเป็นหลังคา หลังคาเป็นกระจกครับตอนนั้นคิดว่าทำเป็นหลังคากระจกโอ้โหแดดร้อน ครับเห็นไหมครับ สวยเดิมเลยนะครับสวยเดิมเลย นี่ครับสวยเดิมเลยข้างหลังเป็นหลังไม้โพนะครับ นี่ครับข้างหลังเป็นหลังใบโพนะครับ ข้างหลังเป็นหลังใบโพนะครับข้างหน้าเป็นพระพุทธนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ทักทายกันมาได้นะครับผมเอาองค์ละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเพราะจะส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นคราบปลวกแบบธรรมชาติจะเนื้ออมดำนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับคราบปลวกคราบ คราบความเก่ากว่าครับเอาง่ายๆคราบความเก่าขึ้นนะครับคราบไขคราบปลวกขึ้นนะครับ เพราะเนื้อพวกนี้เนื้อผงพวกนี้ผสมหลายอย่างครับ ผสมหลายอย่างนะ มีแบ่งอยู่ประมาณยี่สิบองค์นะครับผมเอาองค์ละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจะส่งฟรีนะครับแล้วแต่ใครว่าใครจะชอบเนื้อแบบไหนนะครับ วงเล็บมาทักทายมาได้นะครับ เอาแบ่งองค์ละห้าร้อยห้าสิบบาทครับห้าร้อยห้าสิบบาทครับ เอาห้าร้อยห้าสิบบาทครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับพระผงพิมพ์นางพญาหลังใบโพธิ์นะครับ หรือพระในย่ามพิมพ์นางพญานะครับชื่อเต็มเขาเรียกว่าพระในย่าม พระในย่ามพิมพ์นางพญานะครับพระในย่ามพิมพ์นางพญาหลังใบโพธิ์นะครับ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับจัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ในในในข้อมูลนี้ก็คือจะจัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับนี่ครับ หลวงปู่ศรีฉันทสิริแห่งวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับท่านเป็นพระอานิสงส์ระดับสูงนะครับผู้ที่พร้อมด้วยบุญฤทธิ์ และอิทธิฤทธิ์นะครับเป็นลูกศิษย์สมเด็จพระจารย์โตนะครับ เป็นสมานฉันท์รุ่นน้องกับหลวงพ่อกันนะครับวัดพระญาตินะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับทั้งสามท่านเคยธุดงค์ไปกราบ พระเจดีย์เวดากองเมืองพม่าด้วยกันนะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ครับในข้อมูลนะครับในข้อมูลจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เรามาดูที่องค์พระกันหน่อยครับองค์พระก็คือผมรับประกันพระแท้นะครับ ประกันพระแท้เดิมนะครับค่าปวกดีเดิมๆธรรมชาตินะครับ เดิมๆธรรมชาตินะครับแล้วก็ สวยสมบูรณ์นะครับสวยสมบูรณ์นะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ สวยสมบูรณ์เลย สวยสมบูรณ์เลยก็มีประมาณสักยี่สิบองค์นะครับ จะมีค่าปกติดเยอะมากค่าปกติดน้อยมากแล้วแต่องค์นะครับ แล้วแต่องค์นะครับแต่รับประกันพระแท้นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็องค์ละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็องค์ละห้าร้อยห้าสิบบาทครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับองค์นี้จะติดเกศาด้วยสมั้ง องค์นี้ติดเกศาด้วยนะครับนี่ครับใครใครก็อาจจะ อาจจะมีผู้โชคดีที่ได้ไปนะครับผมก็ไม่ได้คัดเก็บไว้นะครับก็คือเราก็จะให้ไปนะครับ เนี่ยองค์นี้จะติดเกศา ก็คือเป็นโชคดีของท่านไปนะครับที่ได้องค์ติดเกศานะครับ ผมก็จะไม่เก็บไว้หรอกก็คือจะแบ่งให้ไปนี่แหละ นะครับเอาองค์ละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทกับท่านที่สนใจนะครับพระแท้นะครับ พระแท้ในราคาแบ่งปันนะครับ พระแท้ในราคาแบ่งปันครับเดี๋ยวผมกำลังเริ่มจะแกะไปเรื่อยๆเก็บไปตั้งนานแล้วไม่ได้แกะออกมา เอาออกมาไลฟ์ดู พระผงพิมพ์นางพญาหลังใบโพธิ์นะครับหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคครับ พระผงพิมพ์นางพญาหลังใบโพธิ์นะครับหลวงปู่ศรีองค์นี้จะเป็นรูนะครับก็ นี่อันนี้อาจจะเป็นรูเป็นรูกระเทาะหรือเปล่าประมาณนี้ครับ องค์ละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทครับ เงินพี่แท้เงินพระพี่ก็ต้องแท้ไปนะครับ เอาแบบนี้เลยนะครับ ว่าวกันแบบนี้เลยนะครับเงินพี่แท้คือพระพี่ก็ต้องได้แท้ไปครับ ส่วนผมก็อาจจะได้กำไรนิดๆหน่อยๆก็ อย่าว่ากันนะครับก็ นี่ครับนี่ เอาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ บวกนิดๆหน่อยๆครับกำไรลูกกำไรค่านมลูกนะครับเอาองค์ห้าร้อยห้าสิบบาทครับบวกค่านิดๆหน่อยๆกำไร ค่านมลูกนะครับ พระผงพิมพ์นางพญานะครับก็เดี๋ยวทวนอีกครั้งนะครับเขาเรียกว่าพระผงพิมพ์นางพญานะครับ อ่ะ นี่ครับพระผงพิมพ์นางพญาหลังใบโพนะครับเนี่ยครับมีก็ถ้ากองได้เห็นนะครับแล้วก็แกะอันนี้มาหน่อยประมาณยี่สิบองค์ได้ครับ พระผงพิมพ์นางพญานะครับหลังใบโพนะครับพระผงพิมพ์นางพญาหลังใบโพนะครับ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับจัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดในข้อมูลนะครับในข้อมูลที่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  เราเอามานี่ครับนี่ครับพระผงพิมพ์นางพญานะครับ นี่ครับ กับองค์พระกับตัวพระก็คือเป็นรุ่นอุ้ยเป็นรุ่นเดียวกันนะครับตัวทีนะครับ หลังใบโพนะครับนี่ครับ เอาองค์ละห้าร้อยห้าสิบบาทพอครับองค์ละห้าร้อยห้าสิบบาทพอครับ จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับจัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับหลวงปู่ศรีนะครับวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับ หรือหลวงปู่ศรีฉันทสิรินะครับหรือเขาเรียกว่าหลวงปู่ศรีฉันทสิรินะครับวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับนี่ครับ นี่ครับจัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดครับกำลังเริ่มแกะออกจากซีลงไว้ในกล่องนี้ว่าจะถ่ายรูปลงครับ ว่างๆก็หยิบพระดีๆมาแบ่งปันครับห้าร้อยห้าสิบนะครับสำหรับพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์เล็กก็ไม่ต้องเอาไปนะครับพิมพ์เล็กผมมีอยู่สามองค์นะครับ พิมพ์เล็กผมมีอยู่สามองค์เองครับไม่ต้องเอาไปนะครับเก็บไว้ผม เนี่ยพิมพ์เล็กหรือจะเอาไปเอาองค์ละสามร้อยนะครับพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ห้าร้อยห้าสิบนะครับ พิมพ์เล็กเอาองค์ละสามร้อยพอครับนี่ครับนี่สามองค์นะครับพิมพ์เล็กนะครับ จัดส่งฟรีประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพครับตลอดชาติตลอดชีพครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับนี่ครับ กำลังนั่งแกะอยู่ครับเนี่ย ห้าร้อยห้าสิบนะครับ เผื่อพี่ท่านใดสนใจนะครับ มานะครับมาแบ่งปันไปได้นะครับ มีอยู่สิบกว่าองค์ครับแกะไปแกะมานับได้ประมาณสิบกว่าองค์สักสิบห้าองค์นะครับประมาณสิบห้าองค์นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ ทวนนะครับ พระรุ่นนี้เขาเรียกว่าพระผงในย่ามพิมพ์นางพญานะครับนี่ครับ เป็นรุ่นนี้นะครับพระผงในย่ามพิมพ์นางพญานะครับ หลังใบโพนะครับ หลวงปู่ศรีนะครับ ฉันทสิริวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับฉันทสิริวัดเขาถ้ำบุญนาคปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับจัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับนี่ครับ จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ เผื่อพี่ท่านใดสนใจนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ลาก่อนนะครับสนใจก็ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์นะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์นะครับองค์ละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์ละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ องค์ละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับนี่ครับเดี๋ยวก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับพระก็ประมาณนี้ครับนี่ครับ นั่งแกะเพลิน ประมาณทั้งสิบห้าองค์นะครับประมาณสิบห้าองค์นะครับ สิบห้าองค์นะครับนี่ครับองค์ละห้าร้อยห้าสิบนะครับ องค์ใหญ่ห้าร้อยห้าสิบนะครับพระผงในย่ามพิมพ์นางพญานะครับหลังไหว้โพนะครับโอเคนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ